ฉันไม่มีเงินคืนเธอหรอก
ตอแหลคนอย่างเธอน่ะจะไม่มีเงิน นี่เธอคิดจะโกงฉันใช่ไหม ถ้าเธอไม่เอาเงินมาคืนฉันนะฉันจะเอาเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยไปฟ้องคุณพลกับหนูนุช
เชิญเลยเชิญเธอไปฟ้องเลยพวกวัวลืมตีน คิดว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนอะฮะทุกคนถึงต้องเกรงใจอะอย่าลืมนะว่าเธอก็เป็นหนี้พี่พลอยู่
เดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งตรงนั้นนะครับ
ก่อนที่ทำตัวกากใส่ฉันเนี่ย
เรียนเชิญนะครับ
ช่วยดูตัวเองด้วยไม่ใช่เป็นแม่ผัวของยายนุชแล้วจะทำอะไรกับใครก็ได้อะ สักวันหนึ่งนะสองคนนั้นเลิกกันขึ้นมาเมื่อไหร่อะระวังเหอะ เธอจะไม่มีที่ยืนอีกต่อไปนะจ๊ะ
เธอไม่ได้มาขู่ฉันหรอกเพราะตะวัดกับหนูนุชจะไม่มีวันเลิกกันเด็ดขาด
หืมอย่ามั่นหน้าให้มันมากเลย คนเป็นผัวเมียกันจริงๆอ่ะมันก็ต้องรักกัน แต่ลูกชายเธอ แต่งงานกับยายนุชเพราะอะไรเธอรู้อยู่กับใจอ่ะ อย่าทำให้คนอื่นเนี่ยต้องมารับรู้เรื่องอับอายเรื่องนี้เลยนะ เพราะว่าพูดแล้วเนี่ยมันระคายปาก